ตรัสเรียกท่านมหาเศรษฐีและตรัสว่า ภริยาของท่านในเรือนนี้ไม่มีหรือ แต่ความจริงท่านพระราชานี่เห็นคนใช้ที่เฝ้าประตู เข้าใจว่าเป็นภรรยาของท่านมหาเศรษฐี เพราะว่าในบ้านนี้คนที่ไม่ประดับประดาร่างกายด้วยแก้วเจ็ดประการไม่มี แม้แต่คนใช้เทกโถนก็แต่งตัวดีกว่าพระบรมราชินีนาถของพระราชา ฉะนั้นพระราชาจึงได้มีความสงสัย ท่านมหาเศรษฐีจึงได้กราบทูลพระราชาว่ามีพระพุทธเจ้าค่ะ พระราชาจึงทรงตรัสถามว่าเวลานี้เธออยู่ที่ไหน ท่านมหาเศรษฐีกราบทูลว่านางนั่งอยู่ในห้องอันมีสิริ ยังไม่ ทราบกล่าวว่าพระสมมติเทพเสด็จมาพระพุทธเจ้าค่ะ พระราชาพร้อมไปด้วยอมาตย์ข้าราชบริพาร เสด็จมาแล้วแต่เช้าตรู่ก็จริงแต่ถึงอย่างนั้น นางก็ยังไม่ทราบว่าท้าวเธอเสด็จมา ลำดับนั้นท่านมหาเศรษฐีรู้ว่าพระราชามีพระราชประสงค์ จะทอดพระเนตรภริยาของตน จึงไปสู่สำนักของนางแล้วบอกว่าพระราชาเสด็จมาแล้ว ก่อนที่จะเฝ้า การที่หล่อนที่จะเข้าไปเฝ้าพระราชาเธอเห็นว่าสมควรหรือไม่สมควรเป็นประการใด นี่เป็นอันว่าสามีประเภทนี้เห็นจะเป็นสามีประชาธิปไตย ต้องถามภรรยาก่อนว่าควรจะเฝ้าพระราชาไหม สำหรับนาง ผู้เป็นภรรยา กำลังนอนอยู่ในที่นอนอย่างสบาย ที่ได้กล่าวว่านายชื่อว่าพระราชา เป็นอย่างไรนี่เธอไม่รู้จักคำว่าพระเจ้าแผ่นดิน เพราะมีความสุขซะจนไม่มีความรู้สึก ที่ไม่มีความรู้สึกก็เพราะว่าไอ้การที่จะเก็บภาษีอากร แก่คนในบ้านนี้จะเก็บอย่างไรอย่างไรเขาก็ไม่มีความรู้สึกเพราะอะไร เพราะว่าก็มีขุมทรัพย์สำหรับแจกชาวบ้าน มีต้นกระประพฤกษ์ที่มีความปรารถนาตามต้องการแจกชาวบ้าน เงินทองของใช้ที่แจกชาวบ้านไปวันหนึ่งวันหนึ่งนับไปแสนแสนกิโล แต่ว่าพระราชาจะเก็บภาษีเขาสักวันละ1 ล้าน 2 ล้านมันก็ไม่มีความรู้สึก เป็นอันว่าเธอเลยไม่รู้จักพระราชา เมื่อสามีก็ถามว่าคนที่เป็นใหญ่ของพวกเรา ชื่อว่าพระราชา ไม่ได้ถามนะพระสามีเขาบอกตามันลายไป นางจึงแจ้งตามความที่เข้าใจ แล้วก็จึงแจ้งความที่ตนเป็นผู้มีใจไม่แช่มชื่นอยู่ บาลีท่านว่ายังไงเนาะมันขาดกันจริงๆจึงกล่าวว่าพวกเรายังไม่มีบุคคลผู้เป็นใหญ่ นับว่าเป็นบุญญกรรมทั้งหลายที่ไม่ดีไม่ดีหนอ พวกเราทำบุญทำกรรมทั้งหลายไว้ชื่อว่าไม่มีศรัทธา เมื่อสำนวนของท่านตรงนี้กลุ่ม จึงถึงสมบัติอันเกิดแล้วในท้องที่ของชนอื่นผู้เป็นใหญ่ นี่หมายความนะว่าเธอบ่น ว่าเรานี่การทำบุญไว้มันยังดีไม่พอเนี่ย ถ้าดีพอจริงๆแล้วก็คนที่ใหญ่กว่าเรามันต้องไม่มี นี่เป็นอันว่าท่านมหาเศรษฐีท่านทำบุญในคราวนั้นเพียงแต่อธิษฐานว่าทรัพย์สินทั้งหลายถ้าจะพึงมี ก็ขออย่าให้คนอื่นนำไปได้เพราะแก้วมณีดวงนั้นเป็นสำคัญ เป็นเหตุ แต่ว่าก็ไม่ได้อธิษฐานว่าเราจะเกิดชาติใดชั้นใดขอคนที่เป็นใหญ่กว่าเราจงอย่ามี การอธิษฐานแบบนี้ก็น่ากลัวจะต้องเป็นเจ้าโลกแน่เป็นพระราชาผู้ครองโลก เว้นนั้นว่าในการนั้นเธอรำพันต่อไป ว่าทานจักเป็นอันเราทั้งหลายไม่เชื่อแล้วก็เป็นแน่ เพราะว่าในผลของทานของเธอ ที่บริจาคแล้วอาจจะไม่มั่นใจในผลทานว่าความเป็นใหญ่มันจะเกิดมีได้ในฐานะสำหรับการให้ทาน นี่เป็นผลทานนั้น แล้วนางก็กล่าวว่านายบัดนี้ฉันจะทำยังไง สามีของหล่อนจึงเอาพัดก้านตาลมาพัดถวายพระราชา สามีบอกว่าเธอ ไปเอาพัดเนี่ยที่ก้านทำในตาลเอามาพัดถวายพระราชาให้ถวายพระราชามีความสุข เมื่อนางถือพัดก้านตาลลงมาพัดถวายพระราชาอยู่ ลมกลิ่นแห่งภูษาสำหรับพวกพระราชา กระทบในตาของนางเอาก็แล้วสิ ลมที่มีกลิ่น ที่ผ้าของพระราชาเนี่ยมากระทบในตานางเข้าไอ้เมืองนี้เนี่ยเขาไม่มีฝุ่นไม่มีละอองสำหรับบ้านนี้เขาใช้แก้วมณี ตามพระบาลีได้กล่าวว่าลำดับนั้นสายแห่งน้ำตา ของเธอก็ไหลออกจากตาของนาง พระราชาทอดพระเนตรเห็นอาการอย่างนั้นจึงตรัสถามกับท่านมหาเศรษฐีว่า ท่านมหาเศรษฐีธรรมดาว่ามาตุคาม มีความรู้น้อยจะรอยจะร้องไห้ เพราะกลัวว่าพระราชาจะพึงยึดเอาสมบัติของสามีของเรา ท่านจงปลอบนางว่าเราไม่มีความต้องการด้วยสมบัติของนาง ท่านมหาเศรษฐีจึงกราบทูลว่าข้าแต่สมมติเทพ นางไม่ได้ร้องไห้พระเจ้าค่ะ พระราชาจึงได้มีพระราชดำรัสตรัสถามว่าเมื่อเป็นเช่นนั้น ก็เธอเวลานี้เธอกำลังน้ำตาไหลเพราะอะไร พระมหาเศรษฐีจึงกราบทูลว่าข้าแต่สมมติเทพ น้ำตาของนางไหลออกแล้วเพราะกลิ่นแห่งภูษา สำหรับพวก ศีรษะพระเศียรของพระองค์ โดยว่าพัญญาของข้าพระองค์นี้ไม่เคยเห็นแสงสว่างของประทีปหรือแสงสว่างของไฟ ย่อมบริโภค นั่งและนอนด้วยแสงสว่างของแก้วมณีเท่านั้น ส่วนสมมติเทพคงจะประทับนั่งด้วยแสงสว่างแห่งประทีป ตอนนี้พระราชาแปลกใจ พระราชาจึงได้ตรัสว่าถูกแล้วธรรมหาเศรษฐี ในพระราชฐานก็ใช้ตะเกียงกัน ให้ใช้โคมไฟกันที่นี่เนี่ยเขาไม่ใช้โคมไฟหรือยังไง พระมหาเศรษฐียังกราบทูลว่าข้าแต่สมมติเทพ ถ้าเช่นนั้น จำเดิมแต่วันนี้เป็นต้นไป ขอพระองค์จงประทับนั่งด้วยแสงสว่างแห่งแก้วมณี แล้วก็ได้ถวายแก้วมณีมีค่ามาก แล้วก็มีปริมาณใหญ่คือก้อนใหญ่มากปริมาณเท่ากับผลแตงโม พระราชาทรงทอดพระเนตรเรือนแก้วเรือทอดพระเนตรเรือนแล้วตรัสว่า สมบัติโชติกะนี่มากจริงๆนะ แล้วก็เสด็จไป จึงกล่าวว่านี่เป็นเรื่องเกิดของโชติกะก่อนเถระก่อนนะความจริงองค์นี้ต่อมาท่านเป็นอรหันต์ ท่านรวยอย่างนี้แล้วท่านยังไม่เกาะทรัพย์ไม่เกาะสิน เป็นนั้นว่ารวยเองก็ยังไม่พอ มีขุมทรัพย์ถึง4ขุมทรัพย์ใครอยากจะหยิบอยากจะจับอยากจะขนไปยังไงก็ได้ตามใจแจกเสมอ มีต้นกระประพฤกษ์คนอยากจะได้แก้วแหวนเงินทองผ้าผ่อนทอดสบายต้องการอะไรก็ได้จากต้นไม้ต้นนี้ เรือนของท่านก็ล้นแล้วแต่ด้วยแก้วมณี แต่ต่อมากลับเป็นพระอรหันต์ นี่แสดงว่าจิตใจของท่านที่บำเพ็ญบารมีมานะมุ่งความเป็นอรหันต์เป็นสำคัญ ท่านได้ฟังมาแล้วยังคงจำได้ว่าในกาลก่อนท่านกับพี่ชายทำไร่อ้อย พี่ชายอธิษฐานว่าเมื่อข้าพเจ้าตายจากชาตินี้ไปแล้วเป็นเกิดเทวดาแล้วก็ขอเป็นอรหันต์ สำหรับท่านคนนี้บอกว่าต่อไปจากชาตินี้เกิดเทวดาแล้วขอเกิดเป็นมนุษย์ที่มีความร่ำรวยมากแล้วก็เป็นอรหันต์ นี่ความสำคัญอยู่ที่การอธิษฐานเป็นสำคัญ ฉะนั้นเมื่อบรรดาพวกเราทุกท่านบำเพ็ญบารมีในทานมัยก็ดีศีลมัยก็ดีภาวนามัยก็ดี ทานมัยแปลว่าบุญสำเร็จในการให้ทาน ศีลมัยแปลว่าบุญสำเร็จในการรักษาศีล ภาวนามัยแปลว่าบุญสำเร็จในการเจริญภาวนาเช่นสมถภาวนาและวิปัสสนาภาวนา เมื่อเสร็จจากการบำเพ็ญกุศลในการใดตั้งใจอธิษฐานไม่เฉพาะองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และสิ่งนั้นเราจะได้สมความปรารถนาเช่นโชติกะเศรษฐีกับพัญญา เราก็คุยกันต่อไป <coughs> คืออธิบายเท่าไรมันก็ไม่จบเพราะคนนี้เป็นคนพูดไม่จบ ท่านบาลีกล่าวว่าบัดนี้เพื่อทราบอาการอุบัติเหตุของท่านมหาเถระชื่อเทียมชื่อว่า ชาติละ นี่เป็นอันว่าบุพกรรมของท่านโชติกะเศรษฐี หรือว่าบุพกรรมของชายคนหนึ่งในอดีตที่กลับมาเป็นโชติกะเศรษฐี ผ่านไปตอนหนึ่งยังไม่จบ ตามพระบาลีได้มากล่าวถึงว่าท่านบุพกรรมของอีกท่านหนึ่งชื่อว่าพระชฎิลก็แล้วกัน ชาติละเราก็อ่านกันว่าชฎิลถ้าภาษาไทย ได้กล่าวความว่าในกรุงพาราณสี ได้มีธิดาของท่านมหาเศรษฐีคนหนึ่ง เป็นคนมีรูปสวย มารดาบิดาให้หญิงคนใช้ไว้คนหนึ่งเพื่อต้องการรักษานาง ในเวลาที่นางมีอายุได้ประมาณ 15-16 ปี อยู่ในห้องอันเป็นสิริ บนพื้นชั้นบนแห่งปราสาท7 ชั้น ในการขังคนนี่มันไม่ได้มีประโยชน์อะไรสักอย่าง ให้ขังร้อยชั้นมันก็ไม่มีประโยชน์ วันหนึ่งวิทยาธรตนหนึ่งเอาแล้วเทวดายุ่งแล้ว วิทยาธรนี่เขาเรียกว่าเป็นเทวดาพวกหนึ่ง แปลกจริงเนาะเอาว่าไปอย่าเพิ่งแปลกเดี๋ยวท่านยังไม่รู้เรื่อง กำลังเหาะมาทางอากาศ เห็นนางกำลังเปิดหน้าต่างแลดูภายนอกอยู่ เกิดความรักขึ้นมาเอาละสิเมละนี่สวยมากสวยขั้นเทวดารัก จึงเข้าไปทางหน้าต่างแล้วได้ทำความชมเชยเชยชิดกับนาง อาศัยการอยู่ร่วมหลับนอนกับวิทยาธรนั้น นางก็ตั้งครรภ์ ต่อการไม่นานนัก เทวดานี่ก็แปลก แต่วิทยาธรนี่จะเรียกว่าเทวดาชัดๆมันก็ไม่แน่นักไม่ทราบว่าคนประเภทไหน วิทยาธรแปลว่าผู้ทรงไว้ซึ่งความรู้ น่าจะเป็นพวกที่มีความรู้สามารถจะเหาะได้แต่มีอำนาจกิเลสเป็นสำคัญ ความจริงถ้าเทวดาเขาจะมายุ่งกับคนนั้นไม่มีทางนะนี่คงไม่ใช่เทวดา มีตอนต้นบอกว่าเป็นเทวดาเทวดาก็ว่าตามเขาว่าไปอย่างนั้น ถ้ามาวินิจฉัยก็ตอนนี้จะทราบว่าวิทยาธรนี้ไม่ใช่เทวดาแน่ ถ้าเป็นเทวดาก็ไม่มายุ่งกับขันธ์ห้าที่เต็มไปด้วยความสกปรก คนที่ไหนจะสวยกว่านางฟ้า เพราะนางฟ้าไม่มีสิ่งที่จะเป็นเครื่องสกปรกภายในกายสำหรับคนนี้ในกายเต็มไปด้วยความสกปรกโสมม คนที่มีความสะอาดอย่างเทวดาเขาไม่ย่องมายุ่ง เป็นอนุวิทยาธรนี่น่ากลัวจะเป็นนักวิชาการไม่ใช่ผู้ทรงอภิญญา แต่สามารถจะเหาะเหินในอากาศได้ อย่างตะอินเทวดา เดี๋ยวก็เอาเรื่องตะอินเทวดามาเล่าซะไม่จบอีก ก็เลยขอผ่านไปลำดับนั้นหญิงคนใช้เห็นเหตุการณ์นั้นแล้วจึงกล่าวว่าคุณนาย นี่มันอะไรกันเห็นนายท้องโตขึ้นมานะติ นางตอบก็บอกว่าข้อนั้นเนี่ยเธอจงยกไว้นะ อย่าเพิ่งรู้เลยว่าทำไมฉันยิ่งอ้วน เจ้าอย่าบอกแก่ใครๆนะ ต่อจากนี้ไปจงปิดเป็นความลับ จึงได้เป็นแล้วนางจงเป็นผู้นิ่งเสียเพราะกลัว เมื่อนายสั่งอย่างนั้นนางคนรับใช้กลัวก็นิ่ง ในเวลาการที่ล่วงไปประมาณ10 เดือน นางก็คลอดบุตร ให้หญิงคนใช้นำภาชนะมา ให้เด็กนั้นนอนในภาชนะแล้วปิดภาชนะเสีย วางพวงดอกไม้ไว้ข้างบน สั่งหญิงคนใช้ว่าเจ้าจงเอาศีรษะเทินภาชนะนี้ไปลอยเสียในแม่น้ำคงคาเอาละสิแม่ละ ไอ้เจ้าเด็กคนนี้มีกรรมหนัก แต่คงจะไม่หนัก นี่เป็นแม่ท้องตั้ง10 เดือนน่ะไม่มีใครรู้รู้หญิงคนใช้คนเดียว เวลาคลอดก็คลอดง่ายก็คงจะมีบุญ เมื่อคลอดแล้วก็มีบุญมากมีโอกาสแม่จะได้ทิ้งไว้ในน้ำก็ดีเหมือนกัน ว่ากันไป ท่านกล่าวว่าถ้าถูกใครๆก็ถามว่านี่อะไร เจ้าจึงบอกว่าพลีกรรมของคุณนายของฉันทำแก่เทวดา หญิงคนใช้ก็ทำตามนั้นไอ้คำว่าพลีกรรมหมายความเครื่องแก้บน ต่อมาหญิงสองคนกำลังอาบน้ำอยู่ในแม่น้ำคงคาความจริงแม่น้ำคงคานี่ก็ถือว่าเป็นแม่น้ำสำหรับลอยบาปในสมัยนั้นและกำลังสมัยนี้ก็ใช้เหมือนกันในอินเดีย เห็นภาชนะนั้นถูกน้ำพัดมาหญิงคนหนึ่งพูดว่า ภาชนะนั้นจะเป็นของฉัน อีกคนก็บอกว่าสิ่งที่มีอยู่ในภาชนะนั้นเป็นของฉันเอาแบ่งกันทีนะ คนหนึ่งต้องการภาชนะอีกตรงคนหนึ่งต้องการของในภาชนะ เมื่อภาชนะนั้นลอยมาถึงแล้วจึงจับภาชนะนั้นวางไว้บนบก พอเปิดดูก็เห็นเด็กหญิงคนหนึ่งเห็นเด็กเข้าหญิงคนหนึ่งบอกว่าเด็กเป็นของฉันแน่ เพราะว่าฉันกล่าวว่าภาชนะนี่เป็นของฉัน คนหนึ่งพูดว่าก็เด็กเป็นของฉันเพราะว่าฉันกล่าวว่าสิ่งที่มีอยู่ในภาชนะเป็นของฉันเอาละสิ เมื่อเกิดทะเลาะกันนี่ตอนจะแย่งเด็กนี่แปลก หญิงทั้งสองนั้นเถียงกันไปสู่ศาลาวินิจฉัยแล้ว จึงแจ้งในความนั้นเมื่อบรรดาผู้อมาตย์ไม่สามารถจะวินิจฉัยได้ จึงได้ไปสู่สำนักของพระราชา พระราชาทรงสดับคำของหญิงทั้งสองนั้นจึงตรัสว่าเจ้าจงเอาเด็กเจ้าจงเอาภาชนะ คือตรัสว่าคนนี้เอาเด็กไปคนนี้เอาภาชนะไป ก็หญิงผู้ที่ได้เด็กเป็นอุปถากอุปถายิกานะเป็นผู้บำรุงพระมหากัจจายนะ อุปถากนี่จะไปย่องเรียกว่าเมียนะอุปถากเขาแปลว่าผู้บำรุง เธอเลี้ยงดู เพราะฉะนั้นหญิงนั้นจึงได้เลี้ยงทารกนั้นไว้โดยคิดว่าจะให้เด็กนี้บวชในสำนักของพระมหาเถระ ต่อมาผมของเด็กนั้นได้ปรากฏรุงรัง เพราะมลทินแห่งครรภ์อันเขาล้างออกไม่หมดอ๋อเวลาจะเอาเด็กออกจากครรภ์แล้วล้างผมไม่หมดหัวมันก็รุงรังโอ้โหตั้งนานนี่พระคุณเอ๋ย ในวันที่เด็กเกิดนั้นเพราะเหตุนั้นชนทั้งหลายจะให้ชื่อว่าชะติละเรียกว่าชฎิล ในเวลาที่เขาเดินได้พระเถระไปสู่เรือนนั้น เพื่อจะบิณฑบาตอุบาสิกาจึงนิมนต์พระเถระให้นั่งแล้ว ได้ถวายภัตตาหารแก่พระคุณเจ้า องค์นี้ทำไมอาตมาเรียกว่าคุณเจ้าเพราะท่านเป็นอาจารย์ ท่านพระมหากัจจายนะนี่ท่านเป็นอาจารย์สอนวิปัสสนา ท่านมหาเถระเห็นเด็กจึงถามว่าอุบาสิกาท่านได้เด็กมาหรือ อุบาสิกาก็กราบเรียนว่าได้มาเจ้าค่ะ ที่ฉันเลี้ยงเด็กนี้ไว้ดีหวังว่าจะให้บวชในสำนักของท่าน ขอท่านจงให้เขาบวช ก็แล้วกันแล้วก็เลยถวายเด็กนั้นเป็นภาระของพระมหาเถระ พระมหาเถระรับว่าดีแล้วแล้วก็พาเด็กนั้นไป ตรวจดูว่าบุญญกรรมที่จะเวยผลเป็นสมบัติ ของกรหัสคนเด็กคนนี้จะมีอยู่หรือไม่หนอ นี่เป็นว่าท่านรับมาแล้วก็พิจารณาดูว่าเด็กคนนี้ในเวลากำลังที่เป็นฆราวาสอยู่ เขาจะมีทรัพย์สินอะไรหรือไม่เพราะเกิดมาแล้วถูกทอดทิ้งมันก็ต้องเป็นกรรมอย่างใดอย่างหนึ่ง ยังดำริว่าสัตว์ผู้มีบุญมาก จะได้เสวยสมบัติใหญ่ เด็กนี้ยังเล็กนักแม้ญาณของเขาก็ยังไม่ถึงความแก่รอบ จึงได้พาเด็กนั้นไปสู่เรือนของอุปถากคนหนึ่ง ในกรุงตักกศิลา อุปถากคนนั้นไหว้พระเถระและละแล้วยืนอยู่เห็นเด็กนั้นแล้วเรียนถามว่าท่านเด็กได้เด็กมาหรือเขารับ พระเถระก็ตอบว่าอุบาสก เขาจะบวชแต่ก็ยังเป็นเด็กเล็กเกินไป ขอให้อยู่ในสำนักของท่านก่อนนะเขาฝากเลี้ยงไว้ก่อน พระอุบาสกนั้นรับว่าดีแล้วขอรับแล้วก็ตั้งเด็กไว้ในฐานะเป็นบุตรบำรุงบำเรอทนจะมีความเติบโตมีความเจริญ เป็นกล่าวว่าก็สินค้าของบุคคลของอุบาสกนั้นเป็นของที่สั่งสมไว้ทั้งสิ้น12 ปี มากจริง เขาไปสู่ระหว่างแห่งบ้านนำเอาทรัพย์สินค้าทั้งหลายทั้งหมดไปสู่ตลาด เห็นเด็กในตลาดนั่งในตลาดแล้วบอกราคาสินค้านั้นๆแล้วก็กล่าวว่า เจ้าพึงถือเอาทรัพย์ชื่อว่ามีประมาณเท่านี้ แล้วจึงให้สิ่งนี้นั่นแหละ ดังนี้ก็แล้วก็หลีกไปแล้วไม่ต้องรู้เรื่องกัน บาลีสำนวนท่านยุ่งจริงๆจะว่าท่านก็ไม่ได้นะเราไม่ค่อยเข้าใจของท่าน เป็นนั้นว่าบอกแจกของก็เด็กก็แล้วกันเด็กรับแล้วก็เด็กก็ไปท่านให้แล้วท่านก็ไป ท่านกล่าวว่าในวันนั้นเทวดาผู้รักษาพระนคร ทำให้ชนผู้มีความต้องการด้วยวัตถุโดยที่สุดแม้สักแต่ว่าพริกและผักชี ให้บายหน้าไปสู่ตลาดของเด็กนั้นอ๋อให้เด็กขายของ เด็กนั้นขายสินค้าได้สะสมไว้แล้ว12 ปีหมดเรียบร้อย โดยวันเดียวเท่านั้นก็ดมพีมาไม่เห็นของอะไรๆในตลาด จึงกล่าวว่าพ่อสินค้าทั้งหมดนะเจ้าให้ชิบหายเสียแล้วหรือ เด็กตอบว่าไม่ได้ให้ชิบหายหรอกเจ้าค่ะ ฉันขายสินค้าทั้งหมดตามในที่ท่านบอกว่าของสิ่งนั้นราคาเท่าไรก็ขายตามนั้น นี่เป็นค่าสินค้าชื่อโน้นอันนี้เป็นค่าสินค้าชื่อโน้นท่านโกดมพีเห็นแล้วก็ปลื้มใจ คิดว่าบุรุษที่หาค่ามีได้สามารถเพื่อจะเป็นประโยชน์ในที่ใดที่หนึ่งได้ จึงได้ให้ลูกสาวผู้เจริญวัยแล้วในเรือนของตนแก่เขา สั่งพวกบุรุษว่าพวกเจ้าจงสร้างเรือนให้แก่เขา เมื่อเรือนสำเร็จแล้วจึงบอกว่าพวกเจ้าจงไปจงอยู่เรือนของตนอรบรรดาท่านพุทธศาสนิกชน เป็นนั้นว่าบุพกรรมของท่านพระชฎิลนี่แปลก เกิดมา ถูกเขาสาปเขาแช่งเขาไล่เขาใสเขาส่งลอยน้ำทิ้งไป แต่ก็เพราะอาศัยบุญใหญ่ที่สร้างมาในการก่อนท่านจะสร้างบุญอะไรไว้เอาไว้ทราบกันบันหลัง ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะวันนี้มันหมดเวลาเสียแล้วนี่ สำหรับวันนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแต่ท่านนั้นหลายผู้รับฟัง